สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอ การหุ้ม เท้าแขนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะนะครับ หลักการอยู่อันเดียวกันเราจะห่อหนังตรงนี้นะครับเพื่อจะให้นุ่มๆนะฮะเวลาเท้าแขนตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือว่าตรงนี้เป็นผ้าหรือเป็นพลาสติกนะครับเราสามารถที่จะห่อเป็นหนังได้ทำโดยวิธีการอย่างนี้ครับถอด นี่แค่ถอดออกนะครับถอดออกมาทำข้างนอกขั้นตอนแรกนะครับระวังน็อตหายนะครับ นี่แค่ถอดน็อต2ตัวบางคันก็3ตัวบางรุ่นก็4ตัวแล้วแต่นี่ถอดออกมาทำข้างนอกนะครับเพื่อที่จะห่อหนังให้เข้ากันนะครับวางเนี่ยอันนี้ชุด เบาะแคปแล้วก็ ชุดหุ้มเบาะด้านหน้าเราจะทำเท้าแขนกลางเนี่ยนะฮะให้นุ่มสบายๆนะครับ หลังจากถอดแล้ว นะ เราก็ถอดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะเอาน็อตบริเวณนี้ออกนะครับ ออก เนี่ยครับแค่ถอดออกไม่ยาก นะ แต่ถ้ามันคนไม่เคยทำก็เอ๊ะ มันก็แปลกหน่อยหนึ่งแต่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของเรา <laughs> นะครับแล้วก็ ถ้าเจ้าของรถนะครับถ้าจะทำก็ทำตามขั้นตอนที่ผมว่าถอดออกมาแล้วนะครับพอถอดออกมาปุ๊บนะฮะสิ่งที่เราจะทำต่อไปเราใช้กาวร้อนนี่กาวร้อนกระดาษทรายนะครับนี่กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายเสร็จนิดนึงเพื่อจะมาถูบริเวณเนี่ยครับ ถูขอบตรงนี้บริเวณนี้บริเวณนี้เราถูทำไมเพราะต้องการให้กาวร้อนมันติดนะครับพอเราถูเสร็จเนี่ยนะฮะถูตรงนี้เสร็จเราก็ทำการใส่นะฮะใส่หนังนะระวังนะครับตรงพื้นเดี๋ยวโดนเศษกาวร้อน นี่เราตัดไปให้พอดีกับรุ่น นะครับ ใช้รุ่นไหนอยู่เราก็ตัดไปตามทรงรุ่นนั้นแล้วก็จัดให้มันเข้าเป็นระเบียบ นะให้ขนาดสองข้างในซ้ายขวาเท่ากัน นะครับพอเรา จัดการเรียบร้อยตอนนี้เราก็ใช้กาวร้อน นะฮะระวังกาวร้อนหยดโดนหนังหรือว่าวัสดุอื่นนะครับแยกออกมาทำข้างนอกแล้วก็ แตะนิดเดียวครับ ทำใจเย็นๆนี่แตะกดไว้นะฮะ นะครับ ไม่ยากนะฮะนี่กดแช่ไว้นิดนึง นะฮะหามุมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ จุดสังเกตนะครับนี่จะแข็งเป๊ะเลยครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยแข็งโป๊ะเลยนะครับ ทำด้านบนทำด้านล่าง ทำแบบใจเย็นๆ ผมว่าไม่เกิน5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เวลาผมส่งตัวอย่างไปส่งตัวสินค้าไปที่ผมแถมไปให้นะครับก็สามารถทำตามขั้นตอนตามนี้ได้เลย นะครับ นี่แล้วก็มาด้านข้างอีกมุมหนึ่ง ใกล้สวยงามแล้วครับใกล้สวยงามแล้ว นะ แต่ช่างก็เหงื่อตกแล้วครับตอนนี้ หน้านี้หน้าร้อนก็ต้องทำใจกันนิดนึงต้องทำใจเย็นนะครับเพราะงานช่างนี่ อยากเสร็จเร็วไม่ได้เดี๋ยวกาวหกใส่ก็จะเสียกันเลยนะฮะ ครับ ตอนนี้เหลือกระบวนการจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นะครับ ไม่ยากครับ นะเราได้ทดลองทำกันเนี่ยและผมก็ส่งคลิปวันนี้ให้ก็ทดลองกันดูนะครับห่อหนังสวยๆเสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เอากรรไกรขีดนิดนึงนะตรงไหนที่มันเยอะขึ้นเพื่อที่จะ ตำแหน่งหัวน็อตนะครับต้องให้เห็นตำแหน่งน็อตที่จะยึด เนี่ยครับ ถ้าปิดหัวน็อตไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราใส่น็อตแล้วมันจะไม่ลง นะ แต่งกัน นะครับ ให้เห็นหัวน็อตโผล่ออกมา เช็คออกนิดนึงเพื่อจะให้เห็นหัวน็อตนี่นะครับเนี่ยเวลาเรายึดน็อตมันต้องยึดตัวนี้พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใส่กลับคืน เนี่ยใส่กลับคืนยิงสกรูกลับลงไป นะครับ มันจะฝืดนิดนึงนะฮะเราก็ค่อยแต่งค่อยๆแต่งนะฮะเพื่อจะให้ลงกึ๊บ แล้วก็ยึดสกรู ทำใจเย็นๆนี่ผ่านไป4 นาทีนะครับ สกรูมีทั้งหมดสำหรับรถวีโก้คันนี้ก็6 ตัวแค่นั้นเองครับ แล้วก็ด้านหลัง นะ ใจเย็นๆเพราะมันจะหนาขึ้นนะครับแล้วค่อยๆกดลงไป นะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะก็ค่อยไล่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  มันเป็นพลาสติกนะครับ พอมีหนังมันมีความหนาของหนังก็มาเกี่ยวข้องแต่เราก็ต้องทำแบบใจเย็นๆ นะฮะ พอมันเข้าสู่ปุ๊บกดลงเปาะตอนนี้เอาละ ยึดสกรูลงไป สกรูของแต่ละคันเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับบางคันดีแม็กก็เยอะหน่อยรีโวก็อาจจะมากไป นะครับ นะแต่ส่วนมากหลักการก็จะอยู่ทฤษฎีเดียวกันคือมันเป็นฝาครอบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยึด นี่ครับอีก2ตัว หลังจากนั้นเสร็จนี่เราก็จะพานี่งานเสร็จแล้ว นะครับห่อเสร็จแล้วสวยงามแล้วก็ไปประกอบใส่เข้าไปในรถนะครับ ประกอบในรถนี่ก็แค่น็อต2ตัวนะครับ นี่ผมเดินกลับไปที่รถ นะครับแล้วก็ยึดตรงนี้ ระวังน็อตหล่นนะครับถ้าหล่นไปเดี๋ยวหากันยุ่งอีกนะต้องค่อยๆนะครับค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนเดี๋ยวน็อตหายยุ่งอีก นะฮะ ถ้าภาษาช่างก็คืองานงอกงานงอก <laughs> ครับนี่ ขันสว่านถ่านหรือว่าใช้เป็นไอ้ ไขควงก็ได้นี่สวยงามเรียบร้อยนะครับนี่นุ่มๆแล้วนะครับนี่รถสำหรับคันนี้ นะขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการในคันนี้ทำครบเซตเลยทั้งหุ้มเบาะ ทั้งเบาะแคปแล้วก็ตรงเท้าแขน นะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ